สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการขอให้คนอื่นไปพบใครสักคนแทนเรา ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตการทำงาน ประโยคหลักของวันนี้ I'd like you to meet with him on my behalf. แปลว่า ฉันอยากให้คุณไปพบกับเขาแทนฉัน คำศัพท์สำคัญ 1. On my behalf ความหมายหลัก แทน หรือในนามของ หรือเพื่อประโยชน์ของ On my behalf ใช้เมื่อเราขอให้ใครทำอะไรแทนเราโดยตรง ตัวอย่าง Could you talk to him on my behalf? แปลว่า คุณช่วยไปคุยกับเขาแทนฉันได้ไหม 2. Meet with ความหมาย นัดพบ ประชุมกับ ตัวอย่าง I need to meet with the client tomorrow. แปลว่า ฉันต้องไปพบลูกค้าพรุ่งนี้ 3. I'd like I would like ความหมาย ฉันต้องการ ฉันอยากจะ สุภาพ ตัวอย่าง I'd like to order coffee. แปลว่า ฉันอยากจะสั่งกาแฟ ตัวอย่างการใช้ในสถานการณ์ต่างๆ สถานการณ์ที่ 1 เรื่องห้องเช่า คอนโด ประโยคว่า Could you talk to the landlord on my behalf? แปลว่า คุณช่วยไปคุยกับเจ้าของห้องแทนฉันได้ไหม สถานการณ์ที่ 2 ธนาคารหรือการเงิน ประโยคว่า Can you sign the papers on my behalf? แปลว่า คุณช่วยเซ็นเอกสารแทนฉันได้ไหม สถานการณ์ที่ 3 โรงเรียน ผู้ปกครอง ประโยคว่า Could you attend the parent meeting on my behalf? แปลว่า คุณช่วยเข้าร่วมการประชุมผู้ปกครองแทนฉันได้ไหม
เรื่องเล่าน่าสนใจ ขอเล่าเรื่องจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งให้ฟังนะคะ มีพยาบาลคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มงาน หัวหน้าพยาบาลมาบอกว่า "I'd like you to meet with the patient's family on my behalf. They're waiting in room 205."
แปลว่า ฉันอยากให้คุณไปพบกับครอบครัวของคนไข้แทนฉัน พวกเขารออยู่ที่ห้อง 205
พยาบาลคนนั้นก็ไปตามที่บอก เมื่อเข้าไปในห้อง พบว่าเป็นครอบครัวที่นั่งรออย่างจริงจัง เธอเลยกังวลใจว่าจะเป็นเรื่องร้าย แต่ปรากฏว่าพวกเขามาขอบคุณทีมแพทย์ที่ช่วยชีวิตลูกชายได้สำเร็จ พวกเขายิ้มและน้ำตาไหลด้วยความดีใจ ช่วงนั้นทำให้เธอซาบซึ้งมาก เพราะได้เห็นความจริงใจในการขอบคุณของครอบครัว
บทเรียนนะคะ การไป on someone's behalf บางครั้งทำให้เราได้พบประสบการณ์ที่มีความหมายมากกว่าที่คิด
สรุปนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้วลี "I'd like you to meet with him on my behalf" ซึ่งเป็นประโยคที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือสถานการณ์ส่วนตัว ขอบคุณที่รับฟังรายการฝึกอังกฤษทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ